แกหาวอ่ะ อยู่อย่างเงี้ยทั้งคลิป
ไม่แต่ฉันสามารถถ้าวันไหนนอนถ้าวันไหนที่นอน5
ประมาณ สี่รอบได้
ชั่วโมงอ่ะจะรู้สึก fresh จะรู้สึก energy แต่วันไหนที่นอน ไม่ถึง5 ชั่วโมงหรือนอนมากกว่า5 ชั่วโมงอ่ะจะรู้สึกง่วงเว้ยขนาดแบบนอนแบบ ก่อน ก่อนอะไรนะวันไหนนะ วันไหนสักวันอ่ะฉันว่าฉันนอนแบบประมาณ7 ชั่วโมงแต่ตื่นมาง่วงมาก ไม่รู้เพราะอะไร
เออ
แต่นอน5 ชั่วโมงแล้วรู้สึก fresh เลย
คือตอนเนี้ยกำลังคิดอยู่ว่าจะไปออกกำลังกายดีไหมเพราะว่ารู้สึกว่าแบบตัวเองอยากให้ตัวเองมี activity อะไรแบบ ทำดูแบบมี แอค มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการเอ็กซ์ไซส์บ้างอ่ะตอนเนี้ย
เออ
เออรู้สึกว่าตอนเนี้ยตัวเองเหมือนเหี่ยวเฉาไปไม่มีใช้กำลังหรืออะไรเลย
มาดิมาดิคุณกำลังใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิ
นอกจากการ
มาดิ
มาดิมาดิ
จริงมาดิมาดิ
มาดิก็มาดิครับ
เดี๋ยวมานะคะได้เลยค่ะขอบคุณนะคะเหมือนอาจหนูอาจจะนอนนอนเยอะก็จริงแต่อาจจะแบบมันไม่ได้แบบนอนต่อเนื่องกันมั้งมันเลยแบบ ปะ นิดนึง
ไม่อ่ะไม่น่าปะ
ขอบคุณค่ะ
น่าจะนอนเยอะเกินนอนเยอะเกินก็ไม่ดีนะทุกคน
ว่าแบบว่าหมายถึงวันนั้นก็อัดเพลงตั้งแต่เที่ยงใช่ไหมแล้วก็ กูที่ค่ายเตียงนอนคือโคตรนุ่มอ่ะฉันนอนแล้วฉันนอนหลับลึกมากเลยอ่ะ1 ชั่วโมงแล้วนอนได้แค่1 ชั่วโมงอะแล้วก็ต้องซ้อมต่อถึง4-5 ทุ่มอ่ะ
เออ ทำไมไปครับเมีย
อะไรนะ
ไปครับเมีย
เมียคือ
ไปครับเมีย
อ๋อไปครับเมียคือไม่ได้ยิน แม่
เนี่ยนอนเยอะเกิน
วันนี้เหรอ
เออนอนเยอะเกินไง สลีปโซมัส
อืม นอนทีก็นอนตอนตี 5แหละ
เออ
หกเจ็ด
จริง ก็เพราะว่าเนี่ยไปนั่งกินหม่าล่า
ปกติหนูจะนั่งบ้านพี่วี
นั่งกิน
มันจะมีแบบว่า เออ ชาวทีมแถวเนี้ย แล้วมันไปหามาสู่กันง่ายมากทุกคน
เออ จริง
เราจะไปรวมตัวบ้านพี่วี
มันใกล้
เพราะว่าอะไร ขอบคุณครับ
อะไรกิจกรรม activity เล่นไง
ถูกแล้วครอบครัวพี่วีก็แบบว่ามาเล่นด้วยกันตลอดเลยแบบ
เรา ชอบนับเลขตอนกลางคืน
เป็น 就东很累。有东很累是什么？我知道很累，但是有东我不知道。
ฝึกคณิตคิดไว
对 Happy birthday ค่ะ เล่นเล่นเฉยๆ เล่น
เออ ใช่
อยู่โต
ก็แบบว่าหาอะไรท
โอ้我不知道อ่ะ No so sorry thank you
ำ我怎么不知道
我本มันจะดาวอยู่อ๋อ
เรียน คำอื่นหน่อย
我知道了เขาบอกว่าสอนหลับสอนการนอนหลับให้หน่อย
เออ
Yes
ไปเที่ยว
no if today you have แบบ like problem อะ today แบบ you problem ใช่ไหม you just go away and tomorrow problem ต่อ
ฮะ go away ไปไหนอะ
ก็แบบ วันนี้มีอะไรในหัวเยอะใช่ไหม ฉันก็จะแบบคำว่าช่างแม่งไปก่อนแล้วกัน พรุ่งนี้ค่อย
อ๋อ
มันก็นอนหลับสบายมาก มันต้องมีอะไรในหัวจน คือ เอ่อ brain อะเมย์อยู่จะ sleep ง่ายมาก ไม่ใช่ brain เขาเรียกว่าอะไร ความคิดแบบว่าความเครียดอะไรอย่างเงี้ย
Don't stress.
เออ don't stress you just let
Yeah.
and if you have you just let it go but in Thai is ช่างแม่ง I'm so sorry
ไม่หรอ
แต่มันใช้ได้จริงๆนะใช้ได้กับ ไม่รู้สำหรับหนูอะใช้ได้มากเวลามีเรื่องอะไรแบบว่ามันเยอะมาก
เออ
สมมติวันหนึ่งเรามีเอ่มคือจะมีวันมันจะมีวันหนึ่งที่งานมันเยอะมากใช่ไหม แล้วเราก็ต้องรับ
อืม
อะไรหลายอย่างเข้ามามันจะแบบโอ้ช่างแม่งนอนละ จบ
But I like to หวาน and กวางกวาง
โอ้
กวางเจีย you know
เปิดมาละ
我懂ไหม你懂ไหม你懂ปะ
อุ๊ยแต่ว่า อะไรนะ
Go to walk and go to travel
อ๋อ
ไปเดินเล่นไปเที่ยวอะไรเงี้ยจะได้แบบว่า
อุ๊ย
ไม่คิดอะไร
ก็จะไม่ไปอยู่แล้ว ก็ช่วยได้มันก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยได้
เออแบบ จะได้แบบว่าไม่คิดอะไรเยอะอะไรเงี้ย
ถูก เฮ้ยเขาบอกว่าถ้าพี่นุ่นเปิดร้านหม่าล่า ก็ไม่ใช่หนูเปิดแต่อาจจะคนใกล้ๆหนูตัวหนูเปิดก็ไว้ไปสนับสนุนกันได้ เฮ้ยเดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวให้ลองชิมคุณเดวี่
เออไหนเอาลองมาชิมหน่อย
ได้กำลัง อันนี้อยู่ทำเรื่องการขายของอยู่ มันต้องรออนุมัติอะไรก็ไม่รู้
อืม รออุดหนุน
มาเลยมาเลยมาเลย
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวคุณนุ่นเขาจะทำธุรกิจแล้วนะคะทุกคน
ไม่ใช่ฉันฉันยังไม่ทำ
อ๋อ ยังไม่ได้ทำ
เย่แต่ว่า
แต่ทุกคนก็สามารถอุดหนุนได้
ใช่
คือบอกได้ยังว่าทำอะไร
ทำหมาล่า
เออ She will open หม่าล่า restaurant
It's not me, my sister, so you can
นุ่นเจียเจีย will open หม่าล่า restaurant guys you can buy หม่าล่า with นุ่น
เนี่ยแล้วหมาล่าก็ต้องอยู่ใกล้ฉันตลอดไป
เออ
Oh my god
<laughs> and นุ่น will eat หม่าล่า every day
อ่า
วี่เปิดคาเฟ่โหคาเฟ่ไม่ใช่ทางจริงเดวี่ไม่ใช่คนกินกาแฟอะทุกคน เลยรู้สึกว่าแบบถ้าแบบให้ทำหม่าล่าน่าจะแบบว่าไอ้ยถ้าให้ทำคาเฟ่ไม่น่าได้ มีส่วนแฟนคลับไหมคะ เออ
ต้องถามเอ้ยแต่ว่ามันไม่ได้ยังไม่มีร้านเปิดเล็กแบบว่าเล็กๆทุกคนเดี๋ยวรอดู ตอนนี้ก็กำลังทำนางทำกับเพื่อน
อ่า
ทำกับเพื่อนนาง ก็ทำอะไร นี่ก็แบบว่า เออ ไปทำคอนเทนต์ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบคอนเทนต์ก็สำคัญในการขายของทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
ถูกถูกถูก คาเฟ่แบบชิวๆไม่ใช่แค่ค่ะแค่กาแฟอ๋อเฉลยเจ้าของนั่งกินเองไม่แบ่งใคร
It's not me not me เอ้ย don't have restaurant นะแบบจะพูดยังไม่มีไม่ยังไม่ได้มีร้านอะไรอย่างเงี้ยให้ทำแบบ
อ่า อ่าไม่ยังไม่มีหน้าร้านแต่ว่าทำเป็นdelivery
Yeah just delivery yeah
delivery only เนี่ย ใส่เสื้อกอล์ฟด้วยกัน
but coming soon but coming soon แต่ not now ก็ เรื่อย
Open yet อืม ใส่เสื้อกอล์ฟไปเล่นบาสได้ค่ะ
จริงแต่ไส้กรอกมากินหม่าล่าได้นะคะ
ใส่ไปทำ ใส่เสื้อกอล์ฟไปกินหม่าล่า
เฮ้ย support พี่เดวี่ to outfit กอล์ฟป่ะกอล์ฟ outfit
เออ ใช่ yes I will open เอ่อ open ทำอะไรวะ จะบอกว่า you can buy my shirt golf
อืม
golf shirt if you play golf or if you didn't play you can buy it.
โอเค
Yeah, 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 yeah.
เห็นปะล่ะ
นุ่นส่งชลบุรีไหมได้นะคะ
ยังอันนี้ยังไม่รู้เลยเพราะว่าแบบ
ก็ได้นะคะ
คือเปิดแบบ ยังไม่ได้คิดถึงแบบว่า ปูมใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเปิดในอาจจะในกรุงเทพหรือปริมณฑลก่อนเพราะว่า ต่างจังหวัดมัน ยังเพราะว่ามันถ้ามันส่งไกลมันอาจจะแบบเสียได้อะไรเงี้ย
อืม น่าจะเสียค่าส่งเยอะอยู่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเออ
แต่รอกิจการเติบโตขึ้นมันก็อาจจะ คิดก็วางแผน
เออในอนาคตในอนาคต
เพื่อนนาง
เออต้องเข้ากรุงมากิน เข้ากรุงเทพมากิน ถ้าในอนาคตเติบโตก็อาจจะมีแบบว่าหลายสาขาไง
แม่ฉันก็เป็นแม่ฉันก็ทำอาหารขายแบบว่าเป็นเชฟในโรงแรมขาย
เออ เอออะไรอย่างนั้นเลิศ
แต่มีแค่ฉันคนเดียวที่ทำอาหารไม่เป็นสุดยอดไปเลย
จริงทุกด้วยเดวี่ก็ทำไม่เป็นเพราะว่า คือทำแล้วกลัวบ้านไหม้มาก
แกรู้ป่ะฉันเคยแบบ ตอนอยู่ลำปางนะ พ่อฉันแบบว่าปลูกสวนใช่ไหมแบบว่าเอาผักมาทำอาหารเนี่ยไอ้ฉันไปตักขิงฉันทำไม่เป็นขุดเองก็ไม่รู้
เขาเขียนได้ดี จริงทุกคนเมื่อก่อนตำพริกยังพริกเข้าตาเลยอะ พริกยังเข้าตาคืองงมากแบบ ทำยังไงให้พริกเข้าตา
คือตอนนี้หนูมีเหรียญของหลายประเทศมากที่หนูไปแฟนมิตมา ที่ไลฟ์กี่ชั่วโมงแล้วนี้
นี่ไลฟ์มา2 ชั่วโมงแล้ว เพราะว่าไม่ได้แบบว่าคุยกับทุกคนนานไงก็เลยแบบว่ามาไลฟ์เรื่อย
อืมขอได้ไหมต้องการเหรียญเอาเลย คือเหรียญเยอะมากพอไปบ้านพี่เสมอ
ๆเอา เหรียญมาค่ะ
พี่
ที่บ้านต้องการเหรียญเหมือนกัน โอ้ thank you so much ขอบคุณครับ
อืม ขอบคุณแ ฮะ
We has been live for more than 2 hours. Yes.
จะส่งต่อให้คนในช่วงมากะฮาวเจอ
Now it's 2 hour
นี่จากคนที่อยู่ร้านอนันตา อ๋อ
13 already.
วันนี้พี่อนันตามีนั้นนี่อันนั้นอ่ะ
Oh, thank you.
อยากไปมากคือแบบ
อะไรอ่ะ อ๋อวันเกิดพี่อันดาเหรอ
คือ เป็นข่าวพี่อนันต์จัดแล้วเนี่ยเขามีปรับเป้าแบบงานวัดงานวัดอะแล้วดูแบบน่าไปมากอะน่ารักมากเลยอะ
อุ้ย แล้ว ทำไมไม่ชวนเราบ้าง ทำไมไม่ชวนเราไปบ้างอ่ะ
อยู่วันไหนอะ
โอ้ thank you so much ขอบคุณค่ะ
นี่ จะพูดถึงตอนไปงานPirate Summer แบบว่าแฟนคลับพี่ๆวงไรน่ารักมาก รู้ว่าเวลาเดินอ่ะแล้วเขาช่วยแบบส่ง แบบ ส่งเสียงเชียร์ด้วยอะก็เลยรู้สึกแบบว้าย แล้วก็แฟนคลับ คือคนนั้นวันนั้นเยอะมากอะหนูเห็นแฟนคลับหนูแบบตอนแรกเราพูดตรงหนูเออนึกว่าแบบเออจะมาแบบนิดเดียวแต่หนูก็ดีใจแหละ ดีใจแล้วแต่แบบทุกคนมาเยอะก็เลยแบบดีใจ ยิ้มไร
ก็ยิ้มเฉยๆไง
เฮ้ย ทุกคนหนูอยากรู้ว่าแฟนคลับ อะไรนะโปรเจกต์บ้านพี่อนันตาเขาจัดถึงเมื่อไหร่อ่ะ
Thank you โอ้เป๋าเฉียงเป๋าเฉียงเป๋าเฉียงหลายเลย
ฉลาม จินช่างมาคืออะไรอ่ะ
โอ้ I got full coin
จบแล้วเหรอ
ทำไมเขามีวันเดียวเหรอ
เขามีถึงวันนี้เหรอ
งงอ่ะไปเลยไปเลย
ไม่ฉันบอกพี่อันดาอยู่ว่าอยากไป
ไปเลยไปเลยวันนี้
ไม่ ทุกคน
Want to go โอ้
มีกล่องสมบัติเหรอ
เชีย Thank you so much อันเนี้ยสำเร็จอะอะไรนะ เป้าหมายสำเร็จ เชียเชีย非常感谢
เออ非常感谢哇塞
非常感谢感谢感感感非常感谢งานจบแล้วพี่เขาบอกงานจบแล้วอด
อยากไป
ให้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะ
ส่งของส่งกล่องสมบัติไปให้แล้วหนูไม่รู้
จบ ลงคลิปตอนเท่ๆได้เลย
มีป้าเรา
อืม ยากเลยเท่ๆอ่ะ Devi want to Ananta Cafe that day. Yes, today. Devi want to go today.
แต่วันนั้นเราเพิ่งไปกันเนาะคือหิวข้าวมากทุกคนแล้วเราไปกินข้าว
วันนั้นเราไปตอนแรกอะตอนแรกเดวี่จะไปปากคลองตลาดไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่กับพี่มีพี่เมย์แล้วก็มีนุ่นใช่ไหมแต่ว่าเออมันก็อยู่ใกล้ร้านพี่อันดาก็เลยอะไปร้านพี่อันดาก็ได้อะไรเงี้ย
เออ
อืม
ไอ้คุณกังวลเกี่ยวกับแฟชั่นโชว์ไม่ไม่ไม่ thank you ค่ะไม่เลยไม่เลย I so happy I so happy
กางเกงเดวี่ สีฟ้า
อุ้ย
หา งงมาก คือนุ่นอยู่ในห้องน้ำปะ
นี่มันคือตู้เสื้อผ้า
อ๋อ คือนึกว่าอยู่ในห้องน้ำอ่ะนึกว่าเป็นฝ้าขึ้น
บัดใจ มันคือตู้เสื้อผ้ามันเป็นแบบตู้เสื้อผ้าใสแล้วคือตอนนี้ไม่มีที่เก็บเสื้อผ้าแหละ
อ๋อ ขอโทษเลยมองเป็นห้องน้ำ ทุกคนคือห้องนุ่นแบบ
ฮะ
คือเก็บได้เก็บอะของอะ โอ้ยแต่
เก็บนิดนึงละ
ว่ายังไม่เคยไปห้องใหม่นุ่นเคยไปแต่ห้องเก่า ห้องเก่าคือแบบ อืม
คือมันไม่มีที่เก็บจริงแต่ห้องใหม่มันมีเออมันมีห้องเก็บของมันก็เลยแบบเออ
ทางเดิน ทางเดินอยู่ไหน เออแบบห้องใหม่ใกล้ฉันอะ
ถูก ตอนนี้เสื้อผ้าเยอะมาก
เออคือแบบว่าเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรแบบว่าเยอะไปหมดเลยทุกคน
คือแฟนคลับให้อย่างนั้นฉันก็ซื้ออีก
เออขยัน เวลามี passion อะไรก็คือเนี่ยแหละ
ถูกพอแบบว่าได้เข้าร่วมแฟชั่นโชว์ปุ๊บอะซื้อเลยอะ อยากแต่งแบบนี้อยากแต่งแบบนี้ เดี๋ยวซื้อได้ปะ
เออ
เฮ้ยฉันได้2 เหรียญเย้
Baby T
เป๋าช้าง
เป๋าเฉียง来了เป๋าเฉียง来了
เป๋า เป๋าช้างคือกล่องเงินเหรอ
เป๋าเฉียงใช่ใช่เป๋าเชียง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 แปลว่ากล่องสุ่ม
อ๋อ ได้สองเหรียญ
หลายเลยแปลว่ามาแล้วหลายเลยเป๋าเชียงหลายเลย
มาหลายเลยอีก10 วิ
เลยไอ้กับวันคอย
อยู่จะไลฟ์ต่ออีกปะพี่วี
อะไรนะ
ไลฟ์ต่อเรื่อยๆปะ
ใช่
คือไลฟ์นานสุดกี่ชั่วโมงขอถามหน่อย
3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง
วิได้3 เหรียญ โห คือหนู
ก็พูดไปเรื่อยอ่ะ
คือถ้าหนูนั่งไลฟ์อะหนูนั่งไลฟ์เป็นชั่วโมงได้แต่ว่าต้องมีเก้าอี้อะแต่ว่าที่ห้องไม่มีเก้าอี้แล้วก็ไม่มีที่ไว้
ก็ต้องซื้อเราไหมยังไง
ไม่มีพื้นที่ที่ไว้ด้วย
อ๋อเออ
เลยนั่งที่นอนเนี่ย
นี่ก็แบบว่าพื้นที่ห้องก็มีแค่นี้มีนิดเดียวเหมือนกัน เดี๋ยวคือแต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้ลงไลฟ์เสร็จแต่ว่าตอนแรกบอกว่าจะลง5 ทุ่มไงเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่งออกแบบโลโก้ต่อแล้วก็จะไปทำปกบล็อกต่อละ
แว
เพราะว่า
ว
ค้างอะไรค้างไว้อยู่
พี่ใช้แอปอะไรอะคือหนูอะตัดต่อไม่เป็นในคอมอะหรือว่า เป็นคนตัดต่อ
CapCut
โอ้ในมันในคอมก็ได้เหรอ
ใช่ในคอมก็มี
ง่ายกว่าบ้านหรือว่าในโทรศัพท์คือโทรศัพท์ คือมัน
โทรศัพท์ก็ได้แต่ว่านี่ชอบทำอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะทำลายเส้นเป็นแบบเขียนมือด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยชอบ
อ๋อในโทรศัพท์นะ
ทำใน iPad มากกว่า
พูดตรงว่า
แบบชอบ
เล่นไม่เป็น
ทำง่ายมากแบบ แล้วก็ ทำง่ายอ่ะมันไม่ยากอ่ะถ้าทำในแบบ iPad ในโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยแต่นี่ยังไม่เคยตัดในคอมที่เป็นแบบ CapCut ตัดในคอมอ่ะไม่เคย
เป็นโปรป่ะหรือไม่โปร
เออ เป็นโปร ซื้อแบบโปร
ไม่มีโปรอ่ะ
ซื้อเลยมันปีหนึ่งแค่เท่าไหร่เองถ้าสุดเราตัดต่อบ่อยอะไรเงี้ยแล้วมันแปลภาษาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแปล ไอเนี้ยตามคำพูดเราได้เลยนะ แบบอัตโนมัติเราไม่ต้องไปเขียนเองไปพิมพ์เองอะไรเงี้ย
อ๋อ เลิศเนาะ as long as
อืมแบบถ้าซื้อเป็นโปรอะไรเงี้ยเพราะว่านี่ก็ตัดต่อบ่อยไงก็เลยแบบว่าซื้อเป็นโปรดีกว่า
อ๋อ
อืม
ก็เลิศอยู่ Tomorrow I don't have work ค่ะก็พักเดี๋ยวมันต้องต่อเดี๋ยวเราต่อแต่ว่าพรุ่งนี้พักก่อน แต่หิวขนมอีกแล้วอ่ะกินอะไรดีอ่ะ
อืม
วันนี้กินอะไรไปซองหนึ่งแหละ
ทุกคนเราแยกกันดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเดวี่ก็ลงแล้วแล้วก็ให้ปล่อย
ไปแล้วเหรอจ๊ะ
ให้นุ่นมันพูดอยู่คนเดียวดีกว่า
ไปเหรอ
ไม่ก็อีกสักพักเดี๋ยวก็ไปละ
โอเค
ใช่แยกแยกกันไปคุยกับ พี่ๆ แฟนคลับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะลงแล้วอีกสักพักหนึ่ง
ได้ ได้แล้วกดยังไงอ่ะ
แป๊บหนึ่งอุ้ยขอกดเป่าเชียงก่อนก่อนที่แยกแป๊บหนึ่ง โอเค guys กดเป่าเฉียงเป่าเฉียงเป่าเฉียงอ่ะ อ่ะอ่ะทำไมกดไม่ได้อ่ะ
เอาทูเก็บตังค์ให้วันที่10จะบอกไงหนึ่งเก็บตังค์ไม่ได้เลย
โอเค
ก็
เออ没有啊
ร้อยวันละ200อะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
没有โอเค ห้องนุ่นไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่
บ๊ายบาย บ๊ายบาย everybody in that room โอเคไว้เจอกัน
No no I'm not go พี่วีพี่วี
Devi will go บ๊ายบาย โอเค everybody เจียเจียทุกคน everybody พี่ๆ น้องๆ ทุกคน เดี๋ยวสักพัก เดี๋ยวเดวี่จะไปแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเดวี่จะไปทำ หน้าปกแอปแดงให้เสร็จ แล้วก็เดวี่จะไปออกแบบนู่นออกแบบนี้ให้เสร็จ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้า Tomorrow Devi will go to another country with my family and play golf and in the morning Devi will go แล้วนะ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเดวี่ไปทำนู่นทำนี่เสร็จ ก็จะไปนอนแล้วนะคะทุกคน Devi will go to sleep because tomorrow Devi go to play golf. Yes. Right now it's 2 hour 23 minutes <laughs> already that Devi talk with you guys today. Oh. <laughs> Oh. นะคะทุกคน See you again next time. They will go to do design something and let's talk next time. I think I will upload my vlog on Monday, okay? I will upload vlog on Monday, vlog with Nun and my friend Perfect. Yes. I will upload on Monday 7 a.m., okay? At Red App. And I will tell you guys again, you guys can go to like, share and subscribe my channel, Devi Yapa, okay? And thank you, you guys, for support me tonight. And thank you to being here with me every time. Thank you, you guys so much. ขอบคุณนะคะทุกคนที่ support พวกเรานะคะ ก็ขอบคุณที่ support เดวี่ด้วย ฝันดีนะคะทุกคน หวังว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดที่สนุกของทุกคนนะคะ แล้วก็เจอกันวันจันทร์นะคะทุกคน See you on Monday, okay? เจอกันวันจันทร์เดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกนะคะ Monday I will come to live, okay? And upload my new vlog. Okay, see you again next time. Thank you guys so much. ขอบคุณนะคะทุกคนที่ support กันมาตลอด ขอบคุณนะคะ เจอกันวันจันทร์นะคะทุกคน See you again next time. One and good night. เจอกันนะคะ